เอาละครับ
เอาเลย
เอาละครับ
เอาครับเอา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  เอาเอา
มาแล้วครับ น้องมาแล้วครับ มาแล้วครับ
ก็เลียเด้อก็เลียเด้อ ก็เลียเด้อ
ครับ ไปแล้วครับ แรงดีมากครับแรงดีมากครับ น้องท่านผู้ชมดูครับ ครับปลาดาบเกาหลีครับ
เดี๋ยวมากินกัน
ครับพี่ผู้ชม โอ้โห2 โลสบายไซส์นี้
2 โลยัง2 กิโลยังมากสิบ่
ฮะ
2 กิโลมากสิบ่
หมดละตัวปลายละ
มายังไม่ไปเรื่อยละ จะเปียกคนน่ะนะ
มันเบิดแห้งแล้ว นั่นหงายท้องเป็นๆแล้ว แล้วก็ปันชุม
ไอชิปเปอร์นะ
จับเอากันก็ได้ เบิ่งเลย ดูสิครับพี่น้องไซส์นี้
อย่างนี้ครับ
ไซส์นี้ว่าไง
พันอีกแล้วล่มพันล่มเอาพันหมด
นี่ครับ